โทรศัพท์มือถือ vivo V สี่สิบ Series ห้าจี ประกาศอัปเกรดรองรับการใช้ ห้าจี Plus บนเครือข่าย AIS แล้ว ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน vivo นะครับได้มีการประกาศว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V สี่สิบ Series ห้าจี เนี่ยรองรับเครือข่าย ห้าจี Plus บนเครือข่าย AIS แล้วนะครับ ถือว่าเป็นการบุกเบิกประสบการณ์ครั้งแรกเลยแหละ ในโลกของดิจิตอลนะครับ ให้ความเร็วแล้วก็แรงแล้วก็ความเสถียรมากขึ้น อันนี้ก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะว่าเออในส่วนของ ห้าจี Plus เนี่ยจะให้ประสบการณ์ในการใช้งานประมาณไหนเนาะ ล่าสุดนะครับทาง vivo ได้มีการเปิดเผยนะครับถึงเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือจากทางค่ายว่าในรุ่นของ V สี่สิบ Series ห้าจี นั้นมุ่งเข้าสู่เทคโนโลยี ห้าจี Plus เอ็น อาร์ ซี เอ นะครับที่พัฒนาขึ้นและทดสอบในเครือข่ายของไทยนะครับนั่นก็คือ AIS นั่นเอง พร้อมส่งมอบประสิทธิภาพนะครับของตัวเครื่องเนี่ยให้ไปไกลมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สามารถที่จะเข้าไปใช้แล้วก็ลองเปิดใช้งานได้สำหรับแฟนๆ vivo V สี่สิบ ห้าจี นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เอ็น อาร์ ซี เอ นะครับหรือ ห้าจี ซี เอ แบบ สาม ซี เอ บางคนก็งงเนาะ เครือข่าย AIS นั้นเนี่ยจะมีรวมความถี่ถึง สาม ย่านด้วยกัน ได้แก่ความถี่กลางนะ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ รวมถึงย่านความถี่ที่ต่ำอย่าง เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ทั้ง สาม เครือข่ายเนี่ยรวมเข้าด้วยกันเลย เพราะว่ามีอุปกรณ์นะครับที่สามารถรองรับ ได้ถึง เก้าร้อย เมกะบิตนะครับในเรื่องของความเร็วเนาะจนถึงความสูงสุดเนี่ยที่ทำได้เร็วก็คือ หนึ่งจุดสี่ กิกะบิตนะครับ หรือเร็วกว่าเดิมเนี่ยถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าอ่ะเกือบ สอง เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตอนแรกหยิบข่าวนี้มานึกว่าจะพูดถึงมือถือ vivo เนาะไปมาอ่านไปอ่านมาอ้าวไปทางสายอินเทอร์เน็ตเฉยเลยเนาะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันที่เรานำมาฝากกันนะครับสำหรับแฟนๆที่กำลังสนใจนะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ห้าจี Plus ใครที่มีประสบการณ์ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วเท่านี้แล้วบ้างเม้นบอกใต้คลิปนี้หน่อยนะแอดก็อยากรู้เหมือนกันว่าเร็วเบอร์ไหนกันแน่นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย